วันนี้เลิกงาน 2 ทุ่มครึ่ง หิมะลงปรอยๆ เลิกงาน 2 ทุ่มครึ่ง หิมะลงปรอยๆ มันสิหยุดให้บ่ปีนี้ มันสิหนาวทั้งปีเลยติ มันสิตกทั้งปีเลยตินี่หิมะนี่ ประเทศอื่นเขาหยุดหมดแล้ว เขาหยุดหมดแล้ว ประเทศนี้ประเทศเดียว อำเภอนี้อำเภอเดียว เป็นทั้งปี ยังไม่มีวี่แววที่จะหมด จะครบปีแล้ว มาเดือนกันยา กรกฎา สิงหา กันยา อีก 2 เดือนก็ครบปีแล้ว แย่อยู่ แย่อยู่